ปรับครม.เพื่อผลประโยชน์ของพรรคตัวเองในการเลือกตั้งคราวหน้า ไม่ได้ปรับครม.โดยมองผลประโยชน์ของประชาชน ผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นตัวตั้ง ในขณะที่คนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยมันควรจะเอาผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นอันดับหนึ่ง ประชาชนต้องมาก่อน
ไม่พูดถึงปัญหาประเทศชาติ มา
ไม่คำนึงถึงประเทศชาติเลย
โจทย์เนี่ยตั้งโจทย์ผิดเลย มันจะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวก่อนประเทศเอาไงเก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเรื่องภาษีทรัมป์ล่ะ
เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็กำลังถดถอยย่ำแย่เพราะมันเจอเรื่องกำแพงภาษีทรัมป์เรื่องของสงครามการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่แข็งแกร่งตั้งตัวให้พร้อมที่จะสู้เนี่ยมัวแต่ช่วงชิงผลประโยชน์เพื่อตระกูลตัวเองเพื่อพรรคพวกตัวเองเนี่ยมันก็จะยิ่งหนักไปกว่าเดิม
IMD เขาตั้งข้อสังเกตด้วยว่าไทยยังไม่มีแผนรับมือกับภาษีโลก
ครับ อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยมันเริ่มใช้ภาษีนำเข้าในการกีดกันกันถูกไหมครับ
ครับ
เขาบอกด้วยว่ารัฐยังเชื่องช้าไม่มีการปฏิรูปโครงสร้างอย่างจริงจัง
ครับ
และก็บอกด้วยว่ายังไม่มีทางออกที่เร็วพอสำหรับแรงงาน
ครับ
ในยุคที่ ESG ที่จะต้องดูแลเรื่องสภาพสิ่งแวดล้อม Good Governance
ครับ
ต่างชาติเขามองแล้วว่าประเทศไทยกำลังตกต่ำอย่างมากในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องการแข่งขันกับต่างชาติ
ครับ